สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เมื่อสักครู่นี้ป้าเปียกก็ให้กำลังใจคุณยายจำลองอยู่กับเพื่อนๆพี่น้องลูกหลานยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ที่หน้าศาล แต่ว่าตอนนี้ป้าก็ออกมาหาอาหารนะคะ กับคุณลุง บางท่านก็ได้ถามว่าไปไหนกลับแล้วเหรอ ยังค่ะ <laughs> ตอนนี้ป้าเปียก ก็ทำคลิปนะคะ แต่เขาคงไม่รู้หรอก เพราะว่าไม่ได้เป็นไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าก็ ตอนนี้ป้าก็ทำคลิป ป้ากับคุณลุงนะคะ ก็มาซื้ออาหารนะคะ ตอนนี้ออกมาซื้ออาหาร อาหาร คงไม่ใช่อาหารเที่ยงแหละนะคะ ตอนนี้มัน เที่ยงกว่าบ่ายโมงแล้ว ก็อาหารอะไรหิวก็ทานแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ เมื่อหิวก็ทานนะคะ ไม่หิวก็ไม่ทานนะคะ ก็ ทานไม่ตรงอาหารเที่ยงก็ไม่เป็นไรเนาะ เมื่อเกิดความรู้สึกหิว ก็คือมาหามาหาอาหารไปทาน เราก็ยังไปปักหลักรอเป็นกำลังใจให้ยายจำลองอยู่ตรงโน้นเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้มาหาเสบียงก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่แถวนั้นไม่มีร้านอาหารไม่มี รถขายอาหารเลย มีแต่รถขายน้ำนะคะ มีแต่รถขายน้ำก็เลยต้องมาหาอาหารนั่นแหละนะคะ ก็รอคุณลุงนะคะ ตอนนี้ป้ารอคุณลุงอยู่ในรถนะคะ คุณลุงก็ไปซื้ออาหารที่นี่แหละค่ะ ที่เซเว่น <laughs> ฝากท้องไว้กับเซเว่นก่อนนะวันนี้ โอเคนะคะ ก็ เป็น สิ่งที่ดีมากนะคะ ที่ได้มา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับ ลุงพลป้าแตนนะคะ กับคุณยายจำลองสหายลุงพลที่มาร่วมให้กำลังใจกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีด้วยป้าเห็นแต่ในคลิปทุกครั้งป้าก็เห็นแต่ในที่ในไลฟ์ของเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ ว่าเขามาให้กำลังใจลุงพลมาให้กำลังใจคนนั้นคนนี้ยายคุณยายจำลองนะคะ แต่วันนี้ป้าก็มีโอกาสได้มาสัมผัสกับบรรยากาศนั้นนะคะ บรรยากาศที่ว่าเรามาเพื่อที่รอนะคะ รอคอยให้กำลังใจกันนี้มันเป็นยังไงมันสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นนะคะ ของเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ สายลุงพล ที่มีให้กันนะคะ ก็มาช่วยมาเชียร์มา เอ่อนั่งรออยู่เฉยๆก็คงจะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ ต่างคนก็ต่างทำคลิปแล้วก็ขึ้นไลฟ์นะคะ เพื่อที่จะให้รู้ดูความเคลื่อนไหวแล้วก็เพื่อที่จะได้รู้ด้วยนะคะว่าเอ่อ สถานการณ์เป็นยังไงนะคะ ใคร อยู่ที่ไหนทำอะไรยังไง แต่ว่าเรายูทูบเบอร์ก็ขึ้นไลฟ์นะคะ ก็ทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ สถานการณ์ตรงนี้ส่งกำลังใจขึ้นไปให้คุณยายจำลองนะคะ และก็ท่านทนายสมเกียรตินะคะ สำหรับลุงพลป้าแตนได้ได้ยินยูทูบเบอร์ เอ่อบอกว่าเขาไปภาระธุระกันนะคะไปภาระธุระกันก็ ไม่ว่ากันนะคะถึงเวลาก็คงจะกลับมารวมทีมแล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วยกันกลับบ้านกกอกนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกกับคุณลุงก็ยัง ปักหลักอยู่ที่บ้านกกอกอยู่นะคะป้ายังไม่เสร็จภารกิจนะคะ ป้ายังไม่เสร็จภารกิจก็ยังจะต้องทำภารกิจให้เสร็จนะคะก็ ถึงจะกลับแต่ว่าถ้าเสร็จไม่เสร็จยังไงถึงเวลา ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นี้ป้าจะต้องกลับนะคะเพราะว่าป้าก็งานรออยู่ อันนี้ป้าก็ขอเวลานอกนะคะเวลาที่ ป้าไม่เคยได้หยุด <laughs> ไม่เคยได้พักป้าก็เลยคุยกับ ผู้ประสานงานหัวหน้าอยู่นะคะว่าป้าขอเวลานอกบางครั้งบางคราที่มาที่กกอกบ้างป้าก็บอกตรงๆว่าป้ามาทำคอนเทนต์มา ทำรวมกับยูทูบเบอร์สายลุงพลอยู่ที่นี่บ้างทำอยู่ที่บ้านบ้างมีเวลาป้าก็จะมาที่นี่บ้างก็มีการพูดคุยกันอยู่นะคะหัวหน้าก็เข้าใจนะคะ ว่าป้ามาทำตรงนี้ด้วย แต่หัวหน้าป้าจริงๆก็คือคุณลุงนี่แหละ <laughs> แล้วก็คุณลุงก็ ประสานนะคะทำกับ หน่วยงานองค์กรต่างๆอีกทีหนึ่งนะคะ แต่งานป้าจริงๆก็คืออยู่ภายใต้คุณลุงนี่แหละนะคะ คุณลุงนี่แหละคือหัวหน้านะคะ แล้วก็ หัวหน้าที่ประสานกับองค์กรอื่นนะคะก็ นั่นแหละที่ป้าพูดถึงก็เข้าใจเรานะคะ ก็ยินดีที่จะให้ลุงป้ามาทำ YouTube ที่บ้านกกอกค่ะ ก็ไม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็ให้เรา อิสระกับเรานะคะเพราะว่าเรามาเราก็ไม่ได้ให้ เอ่อ เราเราก็ไม่ให้งานเสียนะคะไม่ได้ให้เสียงานนะคะก็มาวันหยุดเวลาหยุดเวลาที่จะ ว่างพอที่จะมาได้นั่นแหละนะคะก็แวบมานะแวบมาแวบไปอะไรแบบนี้แหละ ป้าก็มีอะไร ที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากตรงนี้ด้วยนั่นแหละนะคะก็สำเร็จนะผ่านพ้นมาแล้วทุกคนน่ารักนะคะแล้วก็ นี่แหละป้ายังพูดอยู่เสมอว่าต้องขอบคุณแอดในนะคะในโพธิ channel แล้วก็แอดเนง อ่าเมเดสตอรี่นะคะที่ได้ช่วยป้าในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง YouTube นะคะก็สำเร็จผ่านพ้นมาแล้วก็ขอบคุณ แอดมินแล้วก็ เอฟ ซี ช่องต่างๆแอดมินที่มาช่วยป้านะคะแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ช่องต่างๆ ที่ เจ้าของช่องยูทูบเบอร์ต่างๆก็บอกว่าให้มาช่วยป้ามาช่วยป้าหน่อยมาดันช่วยป้าหน่อยอะไรก็พากันเข้ามาจาก ช่องเสือพาไปบ้างช่องนู้นช่องนี้บ้างนะคะก็เข้ามาช่วยป้านะคะก็ ดีมากๆเลยขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ ป้าก็ฝากไว้สั้นๆ เอ๊ะแต่ว่าคุณลุงยังไม่ออกมาเลยนะเนี่ย เนาะ คุณลุงยังไม่ออกมาเลย ป้ายังสามารถที่จะพูดคุยกับพี่น้องของเพื่อนได้อีกอยู่นะคะว่า กำลังใจให้กันนี้สำคัญมากสำคัญที่สุด ไม่เป็นใครไม่เจอกับใครไม่รู้หรอกนะคะว่าสถานการณ์เวลาที่เราเจอปัญหาเวลาที่เรามีความทุกข์นั้น มันต้องการกำลังใจมากเพียงใดนะคะ และเวลานี้คุณยายจำลองก็คงต้องการกำลังใจเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ เราจึงมาให้กำลังใจกัน ณ เวลานี้คงไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับกำลังใจอีกแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังใจจะทำให้เราสามารถเดินหน้าสู้ต่อไปได้นะคะ ยังไงก็สู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกท่านพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่จะเข้ามาให้กำลังใจป้าก็ ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แต่ตอนนี้ป้าก็คุณลุงมาแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้สั้นๆนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ